สวัสดีครับ จากเพจร้านธวัชชัยคอมนะครับ สวัสดีคุณลูกค้าที่สั่งซื้อการ์ดจอทั้ง สี่ ใบนี้ด้วยนะครับ เป็นการ์ดจอ NVIDIA พี หนึ่งศูนย์หก หนึ่งร้อย เป็นการ์ดขุดนะครับผม วิดีโอนี้เป็นวิดีโอตรวจเช็คสินค้าก่อนที่จะจัดส่งให้คุณลูกค้านะครับเพื่อคุณลูกค้ามั่นใจว่าสินค้าทั้ง สี่ ใบนี้ก่อนที่แอดมินจะจัดส่งนั้นสามารถใช้งานได้จริงๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวแอดมินจะให้ดูแต่ละตัวก่อนนะครับ ตัวนี้ใบหนึ่งใบแรกนะครับ แอดมินทำความสะอาดด้านในให้คุณลูกค้าแล้วนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อ พี ซี ไอ พี ซี ไอ Express อยู่ครบถ้วนนะครับ ไม่มีการช็อตไหม้นะครับผม ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังการ์ดโดยรวมนะครับผม ตัวนี้ซิลิโคนยังเป็นซิลิโคนเดิมอยู่เลยนะครับ หัวน็อตยังไม่ได้ถูกแกะนะครับ นี่นะครับ ด้านบนการ์ด พอร์ตการเชื่อมต่อไม่มีนะครับคุณลูกค้า ตัวนี้เป็นการ์ดขุด โอเค เดี๋ยวให้ดูใบที่สองต่อนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูใบที่สามเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำการนำการ์ดจอทั้ง สี่ ใบนี้นะครับ ไปเสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วทำการ test ความร้อนสูงสุดทำการขุดจริงๆให้คุณลูกค้าได้ดูนะครับ ว่าความร้อนสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม นี่นะครับ โอเค ด้านนอกทั้ง สี่ ใบ ครบถ้วน เดี๋ยวเรานำการ์ดจอทั้ง สี่ ใบนี้ไปเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์แล้วทำการ test ทีละใบให้คุณลูกค้าดูกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้แอดมินก็ได้นำการ์ดจอใบแรกนะครับ เข้ามาเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณลูกค้าทำการสั่งซื้อการ์ดจอ พี หนึ่งศูนย์หก หนึ่งร้อย ยี่ห้อ Maxsun ตัวนี้เข้ามา สี่ ใบนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลบนหน้าจอกันนะครับ ตัวนี้ข้อมูลบนหน้าจอขึ้นว่า NVIDIA พี หนึ่งศูนย์หก หนึ่งร้อย นะครับ Memory ของ Samsung นะครับ ดี ดี อาร์ ห้า Memory Size หก จี นะครับ ตอนนี้แอดมินทำการ test ขุดเหรียญ อาร์ วี เอ็น นะครับ อัลกอริทึม Compound นะครับ ตอนนี้ขุดมาแล้ว สิบ นาทีนะครับ การ์ดจอสามารถทำงานได้ปกตินะครับผม ความร้อนสูงสุดอยู่ที่ หกสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ รอบพัดลมอยู่ที่ หกสิบเจ็ด องศานะครับ ตัวนี้เป็นพัดลมเดิมๆนะครับของโรงงานเลย พัดลมเดิมสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ แอดมินทำการ overclock ไว้ที่ core clock บวกหนึ่งร้อยนะครับ Memory ศูนย์ ล็อกไฟไว้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ การ์ดจอใบนี้ถือว่าทำงานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำการ test ใบที่ สอง สาม สี่ ให้คุณลูกค้าดูด้วยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไป test ใบที่ สอง กันเลยครับ โอเคครับ ใบที่สองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลบนหน้าจอกันนะครับ ตัวนี้ข้อมูลบนหน้าจอ NVIDIA พี หนึ่งศูนย์หก หนึ่งร้อย นะครับ เหมือนกันเลย แรม Samsung หก จี นะครับ ตอนนี้แอดมินทำการ test ขุดมาแล้ว เก้า นาที สามสิบสาม วินาทีนะครับ ความร้อนสูงสุดอยู่ที่ หกสิบสี่ องศาเซลเซียส รอบพัดลมอยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม แรงขุดอยู่ที่ เก้าจุดสี่หนึ่ง overclock เหมือนกันนะครับ core clock บวกหนึ่งร้อย ล็อกไฟ แปดสิบ นะครับผม การ์ดจอใบที่ สอง ถือว่าทำงานได้ตามปกติเหมือนกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป test ใบที่ สาม กันต่อเลยนะครับ โอเคครับ ตัวนี้เป็นใบที่ สาม แล้วนะครับ ข้อมูลบนหน้าจอขึ้น NVIDIA พี หนึ่งศูนย์หก หนึ่งร้อย นะครับ Memory Size หก จี RAM ของ Samsung เหมือนกันนะครับผม Memory Size หก จี นะครับ ตอนนี้ขุดมาแล้ว แปด นาทีครึ่งนะครับผม แรงขุดอยู่ที่ เก้าจุดห้าสาม เมกะเฮิรตซ์นะครับ ความร้อนสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเก้า องศาเซลเซียส รอบพัดลมอยู่ที่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ overclock เหมือนเดิม ไฟ หนึ่งร้อย ล็อกไฟ แปดสิบ นะครับผม การ์ดจอใบที่ สาม ถือว่าผ่านการทดสอบนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไป test ใบที่ สี่ กันต่อเลยครับ โอเคครับ ตัวนี้เป็นใบที่ สี่ แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลบนหน้าจอกันนะครับ ขึ้น NVIDIA พี หนึ่งศูนย์หก หนึ่งร้อย RAM ดี ดี อาร์ ห้า ของ Samsung หก จี เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้แอดมินเปิดขุดทิ้งไว้แล้ววิ่งไปเข้าห้องน้ำกลับออกมาขุดไปแล้ว ยี่สิบสาม นาทีนะครับ แรงขุดอยู่ที่ เก้าจุดสองหนึ่ง เมกะเฮิรตซ์ความร้อนสูงสุดอยู่ที่ หกสิบสี่ องศาเซลเซียสเท่านั้นเองนะครับผม แอดมิน overclock อยู่ หนึ่งร้อย Memory ศูนย์นะครับ ล็อกไฟ แปดสิบ นะครับ การ์ดจอใบที่ สี่ ก็ผ่านการทดสอบเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำการแจ้งการรับประกันให้กับคุณลูกค้าทราบก่อนนะครับ การ์ดจอทั้ง สี่ ใบแอดมินรับประกันให้คุณลูกค้า เจ็ด วันนะครับ ถ้าคุณลูกค้านำสินค้าไปใช้แล้ว เจอปัญหาอะไรก็ตามนะครับ ให้คุณลูกค้าทักมาทักมาบอกกับแอดมินก่อนนะครับ จากนั้นส่งการ์ดจอตัวนั้นมาหาแอดมินแล้วให้แอดมินตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นไปตามที่คุณลูกค้าแจ้งมาหรือเปล่านะครับ ถ้าแอดมินเจออาการเดียวกับที่คุณลูกค้าแจ้งมาแอดมินจะทำการเปลี่ยนสินค้าแล้วส่งกลับตัวใหม่ให้คุณลูกค้าทันทีเลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม แต่จะมีเพียง สาม ข้อเท่านั้นที่แอดมินจะไม่รับประกันให้กับคุณลูกค้านะครับ ข้อ หนึ่ง คือมีการตกแตกบิ่นหักงอนะครับ ข้อ สอง มีการช็อตไหม้นะครับ ข้อ สาม มีการถูกแกะถอดเปลี่ยนอะไหล่นะครับ จะมีเพียง สาม ข้อนี้เท่านั้นที่แอดมินจะไม่รับประกันให้กับคุณลูกค้านะครับ นอกนั้นแอดมินรับประกันให้กับคุณลูกค้าทุกกรณีเลยนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณคุณลูกค้าที่สั่งซื้อการ์ดจอใบนี้เข้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำการแพ็คสินค้าและจัดส่งให้ทันรอบภายในวันนี้เลย ขอบคุณคุณลูกค้าที่สั่งซื้อเข้ามาด้วยครับ สวัสดีครับ